อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ ArrChannel ครับ ArrChannel Red Devil นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดสระบุรีเพื่อนๆพี่ๆเรามากางเต็นท์นะครับกางเต็นท์ลานกางเต็นท์นะครับ Wild Camp นะเพื่อนๆพี่ๆ Wild Camp จังหวัดสระบุรีนะครับ อ่า Wild Camp and Coffee บริการอาหารเครื่องดื่มบรรยากาศริมธาร at ชะอมนะครับ ตรงนี้เขาน่าจะ เป็นอำเภอหรือตำบลชะอมนะเพื่อนๆพี่ๆของจังหวัดสระบุรีนะครับ เพื่อนๆพี่ๆ Wild Camp นะครับ เป็นลานกางเต็นท์อเนกประสงค์นะ มี เต็นท์ให้กางให้เราก็มีให้เรานำเต็นท์มาเองก็มีนะครับ เป็นลานกว้างอยู่ท่ามกลางหุบเขานะเพื่อนๆพี่ๆอากาศก็เย็นๆสบายนะครับ ตรงนี้เป็น Wild Camp Coffee ครับเป็นร้านกาแฟนะเพื่อนๆพี่ๆ ตรงนี้เป็นร้านกาแฟ Wild Camp Coffee นะครับ ตรงนี้เป็นร้านกาแฟ เป็นเต็นท์ที่เขากางไว้ให้แล้วนะครับ เป็นโดม ใหญ่ๆเลยนะเพื่อนๆพี่ๆอ่า นี่เราเข้ามาดูภายในร้านกาแฟนะครับ จะมีสระว่ายน้ำด้วย จะมีสไลเดอร์ด้วย จะมีของเครื่องเด็กลงเด็กเล่นเด็กเยอะเลยนะครับ อ่า บรรยากาศเต็นท์เยอะมากๆเลยเพื่อนๆพี่ๆ อ่า นี่เป็นบรรยากาศในร้านกาแฟ Wild Camp Coffee นะครับ ติดริมธารน้ำนะครับ ติดริมธารน้ำเลย อ่า นี่เราจะเดินไปที่เต็นท์ของเรานะเพื่อนๆพี่ๆ เป็นลักษณะเป็นโดมนะครับ โดม มองดูดาวนอนมองดูดาวดูเดือนได้ เป็นหลังคาแบบใสๆนะเพื่อนๆพี่ๆ เป็นผ้าใบแบบใสๆมองนอนมองดูดาวเดือนได้ สบายใจครับ บรรยากาศสุดฟินหลักล้าน บรรยากาศหลักล้านเพื่อนๆพี่ๆ Wild Camp ครับ จังหวัดสระบุรีน่าจะเป็นตำบลชะอมนะครับ อยู่จังหวัดสระบุรีนะเพื่อนๆพี่ๆอ่ะมาดู เต็นท์ของเรานะครับ เป็นสไตล์เป็นโดมนะครับ มองดูดาวดูเดือนได้เลยเพื่อนๆพี่ๆ อ่านี่เป็นประตูทางเข้า เต็นท์ของเราประตูไม้ไผ่ อ่าแล้วเข้ามาใน ตัว ทางเข้าเต็นท์ของเรานะครับ อ่า นี่เรามาดู อ่าอ่าเรามาดู รูปแบบเต็นท์ของเราก่อนเป็นโดมนะครับ หลังคาใสๆมองดูดาวเดือนได้เลย เวลานอนนะเพื่อนๆพี่ๆ อ่า ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นี่เป็นห้องน้ำครับ นี่เป็นอ่างจากุชิ <laughs> เป็นอ่างอาบน้ำสไตล์เป็นไม้ไผ่นะเพื่อนๆพี่ๆ อ่านอนอาบน้ำได้สบายๆเลย นอนอาบน้ำสบายสบายใจเลยเพื่อนๆพี่ๆ นี่สุดฟินครับบรรยากาศโอ้โห บรรยากาศดีมากๆเพื่อนๆพี่ๆอันนี้เป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำอยู่ในตัวนะครับ เต็นท์เราห้องน้ำในตัวนะ อ่าห้องน้ำแบ่งสัดส่วนชัดเจน มีชักโครกชักโครกมีฝักบงฝักบัวน้ำอุ่นมีนะครับ มีให้พร้อมนะเพื่อนๆพี่ๆไม่ต้องกลัวหนาวนะครับ อ่า เปิดประตูมา นี่ภายในเต็นท์ของเราเพื่อนๆพี่ๆเป็นโดมติดแอร์ครับ ภายในเต็นท์เราที่นอนเป็นโดมติดแอร์ นี่เป็นโดมติดแอร์นะครับ อ่าผ้าใบแบบใสๆนอนมองดูดาวดูเดือนได้สบายใจเลยเพื่อนๆพี่ๆติดแอร์เย็นสบายไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะครับ แต่ที่นี่อากาศไม่ค่อยร้อนนะเพื่อนๆพี่ๆอากาศกำลังดีนะครับ นี่เป็นเบาะเตียง king size ใหญ่มากๆ นอนสบายอีกแล้ว ดูดวิญญาณอีกแล้วเพื่อนๆพี่ๆ อ่าเบาะ ที่นอนใหญ่มากสบายสบายเครื่องอำนวยความสะดวกมีการน้องการน้ำมีน้ำมีกาแฟกาแฟมีตู้เย็น ตู้เย็นเล็กตู้เย็น มีเครื่องดื่มเครื่องดื่มไว้ให้เรานะครับกาแฟกาแฟน้ำเนื้อมีพร้อมนะเพื่อนๆพี่ๆ โอ้บรรยากาศสุดฟินโคมฟงโคมไฟพัดลมให้หนึ่งตัว โอ้มานอนท่ามกลางธรรมชาติท่ามกลางหุบเขานะครับเนี่ยมีตรงมีเต็นท์มีโดมให้นอนแบบฟินๆเลยเพื่อนๆพี่ๆ Wild Camp สระบุรีนะครับ Wild Camp สระบุรี อ่านี่เราออกมาดูด้านหลัง หลังแคมป์ของเราหลังโดมของเรานะครับ จะติดลำธารนะเพื่อนๆพี่ๆจะติดลำธารน้ำใสๆเห็นตัวปลาเลยครับ น้ำใสๆมองเห็นตัวปลาเพื่อนๆพี่ๆ นี่น้ำใสๆเป็นลำธารน้ำ ใสๆมองเห็นตัวปลาเลย บรรยากาศฟินเลยครับเพื่อนๆพี่ๆ อ่า อ่า โอเคเลยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆ Wild Camp ของเรานะครับ ใครยังไม่มีที่ไปปีใหม่นี้นะเพื่อนๆพี่ๆมาได้เลยนะครับ Wild Camp สระบุรีนะครับ ใกล้ๆนะครับ ใกล้ๆกรุงเทพขับรถมาแป๊บเดียวนะเพื่อนๆพี่ๆบรรยากาศหลักล้านนะครับลานกลางโต๊ะกลางเต็นท์นะมี เต็นท์เอามากางเองหรือจะเป็นเต็นท์ที่เขากางให้เป็นดงเป็นโดมมีนะครับ ติดลำธารนะเอาหงอาหารเครื่องดื่มมีพร้อมนะเพื่อนๆพี่ๆมีพร้อมนะครับอ้าวอ้าวฝากไว้ด้วยเพื่อนๆพี่ๆฝากไว้ด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ